ชีวิตเป็นยังอยู่ของมนุษย์สัตว์สิ่งของ ดำเนินไปตาม ธรรม ทั้งหมดที่อยู่ในร่างกาย ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด คือชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนา การกระทำ เป็นกรรม ธรรมดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ ที่ประกอบเป็นร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมที่สามารถ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมนั้นๆ ทำให้ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมนั้นๆ ที่ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรม ที่สามารถ ดึงดูดบ่อเกิด กำกับบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ดูแล ประคับประคอง ให้ธาตุนั้นๆมีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรม ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด คือชีวิตเป็นยังอยู่ ชีวิตเป็นยังอยู่ของธรรม ทำให้ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรม ที่ดึงดูดบ่อเกิดธาตุนั้นๆไว้ ทั้งธาตุหยาบธาตุละเอียด ในทุกมิติ ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุธรรมแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือธรรมกุศลธรรมา เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ เป็นพลังงานบวก เป็นกุศล เป็นความดี เป็นความรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นBARAMI 30 ทัศ เป็น ธรรมกุศลธรรมา ธรรมกลุ่มที่สอง เป็นธรรม กิเลส เป็นการรวมกันของ ธรรมอกุศลธรรมา รวมกับธรรมอัพยากตาธรรมา รวมกับธรรมที่ไม่ใช่ธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากทุกนิพพาน ที่ไม่ใช่นิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมที่ไม่ใช่ธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด รวมกัน เป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นธรรม ที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม เป็นความรักของกิเลส เป็นความรักของกิเลสเพื่อรวบรวม ความรักของธรรมกิเลสรวบรวมธาตุให้มีความรัก ด้วย ธรรมกิเลส ให้มี ธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลัง ความรักของกิเลส ทำกิเลสเป็นพลังงานลบ เป็น อกุศล เป็นความชั่วเป็นความไม่ดี เป็นความทุกข์ระทมสมสาร ทำให้หลับไหลเสื่อมสลาย ทำสองกลุ่ม ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมที่สามารถดึงดูดบ่อเกิด ธาตุ ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรม ที่ ดึงดูดบ่อเกิด กำกับบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษาประคับประคองดูแลธาตุนั้นๆธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นส่วนของ ดวงใจ วาจา ร่างกาย ดวงใจ ประกอบ ด้วยธาตุ ที่มีธรรม กำกับบังคับควบคุม ธาตุที่ประกอบเป็นดวงใจ มี6ธาตุ มีธาตุดินน้ำ ไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ดวงใจมีองค์ประกอบ4ส่วน ส่วนที่เป็น ดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ ดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ รวมกัน เป็นดวงใจ ประกอบ ด้วยธาตุ6ธาตุ เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทั้งธาตุหยาบธาตุละเอียด ในทุกมิติ รวมเป็นดวงใจ วาจา ประกอบขึ้นด้วยธาตุ5ธาตุ ธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุ รวมเป็นวาจา ที่ถูกกำกับบังคับควบคุม ด้วยธรรม ทั้งหมด ที่ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมนั้นๆ ให้ธาตุ รวมเป็นวาจา ร่างกาย ที่แยกส่วน ออกจากดวงใจ ประกอบด้วยธาตุห้าธาตุ ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ ดวงใจวาจากาย ประกอบขึ้นด้วยธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ร่างกาย ที่มีองค์ประกอบ ที่เป็น ดวงใจวาจากาย มีธรรม ทั้งหมดดึงดูดบอกเกิดธาตุ หกธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ให้ดำรงอยู่ เป็นร่างกาย ที่มีองค์ประกอบของดวงใจ วาจาร่างกาย การแยกองค์ประกอบของร่างกาย ให้มีส่วนของ ดวงใจ วาจา กาย หรือร่างกาย ในความหมายของกาย หรือร่างกายนี้ เป็นความหมาย ที่แยกส่วนของ ดวงใจ ไม่ให้รวมอยู่กับ ร่างกาย หรือกาย เพื่อการ ลงรายละเอียด องค์ประกอบต่างๆของร่างกาย ซึ่งร่างกายของมนุษย์ สัตว์ มีธาตุหกธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ที่มีธรรมดึงดูดบอกเกิดธาตุ ให้เกิดเป็นดวงใจ วาจา ร่างกาย ร่างกายของสิ่งของ มีธาตุห้าธาตุ เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ ทั้งหยาบทั้งละเอียดในทุกมิติ ไม่มีวิญญาณธาตุ ธาตุ ที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งของ มีธรรมทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมที่ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ที่อยู่ในร่างกายสิ่งของ สิ่งของเป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ มนุษย์สัตว์ เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ ร่างกาย ของสิ่งของ ไม่มีวิญญาณธาตุ สิ่งของที่เป็น ต้นไม้ น้ำดินฟ้าอากาศ อวกาศ รังสีแสงเสียงคลื่น ในแต่ละความถี่ ในอวกาศ มีธาตุหยาบธาตุละเอียด อยู่ในทุกมิติ ที่ถูก ธรรม ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรม ที่ดึงดูดบ่อเกิด ธาตุ หยาบธาตุละเอียดนั้นๆ ที่เป็นสิ่งของ ที่เป็นรังสี แสง เสียง คลื่น ทุกความถี่ มีธาตุหยาบธาตุละเอียด อยู่หลายมิติ มิติที่ แยก ธาตุหยาบ ธาตุละเอียด ที่ธรรม ที่มีความละเอียด กว่าธาตุดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมที่ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ทั้งธาตุหยาบธาตุละเอียดในทุกมิติ แสง อาทิตย์ รังสีแสง เสียงคลื่นในทุกความถี่ เป็นธาตุหยาบธาตุละเอียด แสงอาทิตย์ เป็นธาตุหยาบธาตุละเอียด แสงไฟ รังสีแสงเสียงคลื่น ในทุกความถี่ พลังงาน ที่รับรู้ ที่เป็นรังสีแสงเสียงคลื่น ในทุกความถี่ เป็นธาตุหยาบธาตุละเอียด ที่มีมิติ ของ ความหยาบความละเอียดของธาตุ ที่มีธรรมดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรม ที่สามารถดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุนั้นๆไว้ได้ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส รุกเข้าหาซึ่งกันและกันอยู่ตลอด ธรรม ทุกธรรมดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ เพื่อให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมที่สามารถดึงดูดบ่อเกิดธาตุนั้นๆไว้ได้ ทำให้ธาตุนั้นๆมีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรม ที่สามารถดึงดูดบ่อเกิด ธาตุนั้นๆให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมนั้นๆ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสรุกเข้าหาซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เพื่อทำให้ ธรรมแต่ละธรรมเกิดเป็นธรรมของตนเอง เพื่อรวบรวมธรรมของตนเอง รวบรวมธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมของตนเอง มี ชีวิต เป็นยังอยู่ ที่เป็นเจตนาการกระทำเป็นกรรม เพื่อเป้าหมายสร้างที่สุดแห่งธรรม ที่สามารถ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง ให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมของตนเอง ให้เป็นที่สุด แห่งธรรมของตนเอง เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของธรรมแต่ละธรรม มีเป้าหมายสร้างที่สุด แห่งธรรมของตนเอง ธรรมแต่ละธรรมสร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง ทำให้เกิดเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา เกิดขึ้น กับธรรมทุกธรรม วิกฤตอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นจาก ธรรมกิเลส ที่รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เพื่อ ให้สามารถ รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาธรรมกิเลสรุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำทั้งหมดเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เพื่อให้สามารถรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมของตนเอง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวม ดึงดูดบ่อเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุทั้งหมด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็น ชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรมทั้งหมดเกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวม เป็นดวงกลมเป็นทรงกลม รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นจากกิเลส ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ กิเลสสร้างเป็นโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ให้ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้กับกิเลส กิเลสทำให้หลับไหล ทำให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสยมนต์ดำ กิเลสทำให้เสื่อมสลาย ทำให้เป็นเดรัจฉานวิชา ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้เกิด ภัย จากกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามเกิดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่อยู่หนาแน่นในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นเนื้อนมไข่ ที่มีธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยกิเลส ให้เข้าสู่ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเนื้อนมไข่ เป็นพื้นที่ของกิเลส เป็นอบายภูมิ ทำให้หลับไหลเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเดรัจฉานวิชา เกิดตัวตนหลากหลายไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษให้อยู่ในสภาพเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย กิเลสทำให้เกิดเป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะเพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มิจฉาอาชีพเป็น บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของเพื่อทำให้เกิดซากมนุษย์สัตว์